บทที่ 2 คำทักทายจากโอริน ฉัน โอริน ขอทักทายเธอ ผู้เกิดมาเพื่อเรียนรู้ความจริงที่เหนือขึ้นไป เมื่อเธอมีความเชี่ยวชาญมากขึ้น ชีวิตประจำวันของเธอจะเป็นเรื่องง่าย ความท้าทายคือการยกระดับจิตสำนึกของตน และคงสภาวะนั้นไว้ได้ ในฐานะผู้มาใหม่ เธอกำลังเรียนรู้ แต่จะเข้าถึงความจริงทุกระดับได้ในที่สุด ฉันกำลังพาเธอไปสู่โลกความจริง หลากมิติ เพื่อให้เธอถ่ายทอดสิ่งที่เรียนรู้แก่เธอ สำหรับเธอที่กำลังฝึกฝนตนเอง ต่อไปเธอจะเป็นครูของผู้อื่น และจะมีลูกศิษย์ของตนเองเมื่อถึงเวลา ยิ่งเธอมีปัญญาและความเมตตา ผู้คนยิ่งต้องการ เข้ามาปรึกษาและขอคำแนะนำจากเธอ ฉันติดต่อกับเธอเพื่อช่วยให้เธอยกระดับ สู่จิตสำนึกใหม่ที่แผ่ขยายกว่าเดิม ซึ่งจะช่วยให้เธอเป็นแนวร่วมกับผู้นำแห่งยุคใหม่ ซึ่งเป็นผู้กล้าที่ล่วงหน้าเข้าไปสำรวจและบุกเบิกก่อนผู้อื่นเสมอ และนี่คือความท้าทาย ฉันขอท้าให้เธอเป็นแนวหน้าในการยกระดับสู่จิตสำนึก และความตระหนักรู้ใหม่ เมื่อเธออ่านหนังสือเล่มนี้ และรับปัญญาเข้าไป เธอจะรู้สึกราวกับว่า เธอได้รู้มาตลอดว่าในช่วงที่ผ่านมา เธอจะแบ่งปันสิ่งที่เรียนรู้แก่ผู้อื่น พร้อมทั้งใช้นำทางตนเอง ฉันขอเชิญทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ในฐานะครูหรือผู้เยียวยา ฉันขอเชิญทุกคนที่อยากก้าวออกจากกรอบความคิดแบบเดิมๆ และขอเชิญทุกคนที่พร้อมจะก้าวพ้นโลกที่คุ้นเคย สู่ดินแดนแห่งความรักและแสงสว่าง ฉันจะช่วยให้เธอเข้าถึงวิญญาณของตนเอง และความตระหนักรู้อันแผ่กว้างไพศาล ฉันจะช่วยให้เธอค้นพบความสุขที่รอให้เธอเห็น ผ่านหน้าต่างแห่งวิญญาณ ความสุขเป็นเรื่องทัศนคติ และเกิดขึ้นเมื่อเธอมีความรักให้ตนเองและผู้อื่น ความสุขมาจากความสงบในใจ มาจากความสามารถที่จะให้และรับ มาจากการเห็นคุณค่าตนเองและผู้อื่น ความสุขเป็นความรู้สึกขณะสำนึกขอบคุณและมีเมตตา เป็นความรู้สึกขณะเชื่อมต่อกับตัวตนขั้นสูงของเธอ ในหนังสือเล่มนี้ เธอจะได้เรียนรู้วิธีสร้างสิ่งแวดล้อม ที่เอื้อให้จิตวิญญาณของเธอฉายฉาน ฉันจะช่วยให้เธอระลึกถึงเส้นทาง และจุดมุ่งหมายขั้นสูงของเธอ และชี้ให้เห็นว่า เธอจะเปิดรับสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตได้อย่างไร หนังสือเล่มนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยให้เธอเห็นตัวตนที่แท้จริงของเธอ เพื่อช่วยให้เธอก้าวสู่เส้นทางแห่งแสงสว่างและความสุข เครื่องมือที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ จะช่วยให้เธอมีชีวิตที่เบาสบาย แต่ฉันก็แอบอมยิ้มเมื่อพูดคำว่าเบาสบาย ส่วนสถานการณ์ที่เธอมองว่ายากลำบาก อีกไม่นานเธอจะรับมือได้อย่างนุ่มนวล แต่จะมีความท้าทายที่ยอดเยี่ยมตามมา นั่นคือเส้นทางสู่การค้นพบตัวตนขั้นสูงของเธอ เธอเข้าถึงสภาวะตระหนักรู้ได้หลายระดับ เพียงแต่เธอยังไม่ได้ใส่ใจ เมื่อเธอใส่ใจมากขึ้น เธอจะเรียนรู้การเข้าถึงสารและจิตสำนึกในระดับสูง และเธอยังสามารถเข้าถึงความรู้และปัญญาที่แท้จริง ฉันจะช่วยให้เธอค้นพบและขยายขีดความสามารถในการฟังเสียงนำทางจากวิญญาณของเธอเอง เธอจะเรียนรู้การเข้าถึงสารที่จักรวาลมีไว้ เพื่อช่วยเหลือเธอ ทุกคนที่เบื้องบนพามาให้อ่านหนังสือเล่มนี้ จะเป็นผู้ส่งต่อการเยียวยาและความรักแก่ผู้อื่นได้ เธออยู่บนเส้นทางของการช่วยโลกและการเติบโต เธออาจเลือกทำสิ่งเหล่านี้ได้หลายรูปแบบ เธออาจใช้มือส่งพลังเยียวยาให้ผู้อื่น แบ่งปันความรู้ผ่านการพูดคุยหรืองานเขียน สร้างความเพลิดเพลินและแผ่แสงสว่างและความรักแก่คนรอบตัว โลกของความจริงมีอยู่มากมาย และฉันอยากพาเธอไปสู่โลกความจริงขั้นสูงและละเอียด ซึ่งอบอวลด้วยความรัก ความสุข และปัญญา เมื่อเธอได้อ่านหนังสือเล่มนี้ ฉันขอให้เธอลองเปิดใจรับความคิดใหม่ ที่ตอนนี้อาจยังไม่เป็นที่ยอมรับของคนหมู่มาก เมื่อจิตสำนึกของมนุษย์แผ่ขยาย จะมีผู้คนอีกมากมายที่สามารถเข้าถึงความรักในระดับใหม่ และอีก100 ปีข้างหน้า แนวคิดเหล่านี้จะกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ เธอกำลังหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งกระแสความคิดใหม่แก่โลก ฉันขอเชิญทุกคนที่อยากเป็นส่วนหนึ่ง ของการเปลี่ยนแปลงที่กำลังมาเยือน ฉันและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายกำลังเรียกเธอมารวมตัวกัน ลองนึกภาพว่า เธอเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มคนขนาดใหญ่ ทุกคนมาเพื่อค้นพบจิตสำนึก มาเพื่อหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งกระแสความคิดใหม่แก่โลก นั่นคือจักรวาลนั้นเป็นมิตร มีความสมบูรณ์พูนสุข และเธอจะมีชีวิตอยู่ในบรรยากาศแห่งความรักและความสุข ขณะที่เธอถ่ายทอดความคิดที่สูงขึ้นเข้าสู่บรรยากาศในสังคม เธอกำลังสร้างแนวคิดที่จะช่วยให้ผู้คนรักตนเองมากขึ้น ฉันขอเชิญเธอทั้งหลาย ผู้อยู่บนเส้นทางแห่งความเบิกบานและแสงสว่าง มาร่วมสัมผัสแก่นแท้ของฉัน ขณะอ่านหนังสือเล่มนี้ และสัมผัสถึงบรรดาผู้ที่กำลังแบ่งปันความรู้ ความสำเร็จมักเกิดจากกลุ่มคนที่มีกระแสความคิดเหมือนกัน เมื่อใดที่ความคิดและความเชื่อถูกนำมาปฏิบัติร่วมกันเป็นกลุ่ม ซึ่งตรงนี้เราเน้นเรื่องของความรัก การเติบโตทางจิตวิญญาณ และจุดมุ่งหมายขั้นสูง กระแสความคิดจะปรากฏเป็นรูปธรรมในชีวิตของผู้คนเหล่านั้นมากขึ้น10 เท่า ทำให้ง่ายต่อคนอื่นๆ ที่กำลังพยายามเข้าถึงมัน ประเทศของเธอและโลกกำลังอยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลง อีก 20 ปีข้างหน้าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกระแสความคิดครั้งใหญ่ เธอสามารถช่วยปลูกฝังแนวคิดที่กำลังมาเยือน เธอสามารถคงภาพแห่งความยิ่งใหญ่ ความใส่ใจระดับสากล และการช่วยโลกไว้ และเพื่อจะใช้ประโยชน์จากพลังงานและการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเข้ามา เธอจำเป็นต้องพัฒนาคุณสมบัติของวิญญาณขึ้นในตัวเธอ ให้มีสันติ ความกระจ่าง ความรัก และความสุข ฉันไม่ได้บอกว่าจะเกิดหายนะขึ้น และฉันก็ยังไม่เห็นว่ามันจะเกิดขึ้น แต่กำลังบอกว่า การจะสร้างสันติภาพในโลกนี้ได้ เธอจำเป็นต้องสร้างสันติสุขในชีวิตตนเองก่อน นี่คือโอกาสที่เธอจะใช้พลังงาน และบรรยากาศการเปลี่ยนแปลงในยุคของเธอ เพื่อยกระดับจิตสำนึกตนเอง บรรดาครูผู้มีปัญญาทั้งหลายบนโลกนี้และฉันกำลังส่งสารที่มีใจความเดียวกัน นั่นคือความรักสากล สันติสุข และความเป็นหนึ่งเดียว เราใช้คำที่แตกต่างกัน เราเลือกใช้คำที่เหมาะสมที่สุด เพื่อสื่อสารกับคนในกลุ่ม ซึ่งเริ่มทำแล้วในหลายแห่ง เธออาจรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งกับกลุ่มคนที่สนใจการเพิ่มการตระหนักรู้ จิตสำนึกและการเติบโตส่วนบุคคล เธออาจพบว่า เธอเชื่อมต่อกับคนสองกลุ่ม นั่นคือกลุ่มคนที่ไม่สนใจเรื่องเหล่านี้ และกลุ่มคนที่สนใจ เธออาจพบว่ามีความสัมพันธ์กับผู้คนมากมายหลากหลายกลุ่ม เรื่องเหล่านี้ไม่ควรเติบโตอยู่แค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เรากำลังมองหาคนที่จะช่วยกระจายเรื่องนี้ไปสู่กลุ่มคนที่หลากหลาย คนที่พร้อมจะเข้ากลุ่มอื่นแทนกลุ่มคนที่คิดเหมือนกัน ยิ่งเธอเชื่อมต่อกับกลุ่มอื่นได้ เธอจะยิ่งทำประโยชน์แก่โลกนี้ได้มากขึ้น เธอสามารถเรียนรู้วิธีก้าวข้ามการแย่งชิงพลังงาน หันมาเชื่อมความสัมพันธ์กับผู้คนด้วยหัวใจและวิญญาณ และพูดคุยกันด้วยความรักมากขึ้น เธอจะเรียนรู้วิธีทางที่รื่นรมย์ต่างๆ ในการปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนและผู้คนในชีวิต เพื่อสร้างสายสัมพันธ์ที่ทำให้เธอมีความสุขและมีสันติสุขในใจ คนที่อ่านหนังสือเล่มนี้กำลังอยู่บนเส้นทางของการเป็นหนึ่งเดียวกับผู้คนด้วยหัวใจ ไม่ใช่ด้วยความทะยานอยาก สิ่งที่เธอเรียนรู้ เธอสามารถนำไปแบ่งปันให้แก่ผู้คน นี่คือยุคสมัยที่โลกนี้จะเปิดรับกระแสความคิดใหม่ เปิดรับวิถีทางใหม่ของการอยู่ร่วมกัน วิถีทางที่จะสร้างสันติภาพ ไม่ใช่ความแตกแยก ฉันคือใคร หลายคนถามว่าผู้นำทางคืออะไร เราคือใคร เรามาเพื่ออะไร ฉัน โอริน คือครูทางจิตวิญญาณ ฉันอยู่ในมิติที่วิทยาศาสตร์ของเธออธิบายไม่ได้ ฉันเคยมีชีวิตอยู่บนโลกนี้มาแล้ว ฉันจึงเข้าใจประสบการณ์ในโลกกายภาพเป็นอย่างดี ฉันท่องไปยังโลกอื่นๆมากมาย ในโลกของเธอ เธออาจเรียกฉันว่าผู้ค้นคว้า ผู้ส่งข่าว ครู และผู้นำทาง แต่นั้นเป็นเพียงบางส่วนของฉัน ฉันเชื่อมต่อกับความจริงหลายระดับ ตอนนี้ทั่วสากลโลกมีการเติบโตและวิวัฒนาการเกิดขึ้นมหาศาล ในโลกต่างๆที่ฉันไป การเติบโตกำลังเร่งรุดไปข้างหน้า ความช่วยเหลือทุกระดับถูกหยิบยื่นให้แก่ผู้ที่ร้องขอ ตอนนี้ฉันอยู่ในฐานะจิตวิญญาณ และฉันพูดกับจิตวิญญาณของคนที่เธอเรียกว่า ซาเนยา ด้วยการส่งคลื่นความคิดของฉัน ฉันคือแสงสว่าง ฉันกำลังช่วยเหลือเธออยู่บนเส้นทางแห่งแสงสว่างและความสุข เธอผู้ยินดีจะช่วยโลกนี้ และสนใจการเติบโตและการพัฒนาตัวเอง ฉันให้คำแนะนำและช่วยเหลือเธอ ทั้งเรื่องชีวิตส่วนตัว และเส้นทางการช่วยโลก ฉันกำลังถ่ายทอดคำสอนทางจิตวิญญาณแก่โลกนี้ รวมทั้งโลกอื่นๆอีกมากมาย ฉันท่องไปในโลกต่างๆ เพื่อดูว่ามีอะไรเกิดขึ้น และจะช่วยโดยมุ่งเน้น และส่งคำแนะนำไปยังบริเวณที่จะได้รับประโยชน์มากที่สุด มีความจริงหลายประการที่ส่งผลทั่วสากลโลก ฉันมาเพื่อสอนความจริงเหล่านี้ การทำความเข้าใจ และนำไปปฏิบัติ จะเพิ่มการตระหนักรู้และการเติบโตแก่เธอ ฉันขอเชิญวิญญาณของเธอมาร่วมค้นหาศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ในตัวเธอ แก่นแท้ของฉันอยู่ในความจริงเหล่านี้ ฉันจึงช่วยเธอเปิดศักยภาพ สู่ตัวตนที่ลุ่มลึกและมีปัญญา เธอจะรู้สึกราวกับว่า ได้กลายเป็นคนที่เธอรู้มาตลอดว่า นั่นคือเธอ หลายคนรู้สึกมาตลอดว่าเธอต่างจากคนรอบตัว เหมือนเธอรู้ว่า เธอมีพันธกิจพิเศษบางอย่าง ที่จะต้องทำให้ลุล่วงในชีวิตนี้ ฉันหวังจะช่วยให้เธอค้นพบพันธกิจและจุดมุ่งหมายนั้น ฉันขอเชิญเธอร่วมเดินทางไปกับฉัน สู่อาณาจักรแห่งแสงสว่าง และความรักที่เธอจากมา หลายคนมีวิญญาณแห่งแสงสว่างที่สวยงาม แต่หลงติดอยู่ในม่านหมอกขุ่นมัวแห่งโลกวัตถุ ด้วยแนวคิดเหล่านี้ ฉันจะพยายามนำเธอกลับสู่โลกทิพย์อันสว่างไสว ซึ่งเธอค้นหาอยู่เป็นนิจ จงซึมซับพลังงานที่ส่งมาพร้อมกับถ้อยคำ เพราะหนังสือเล่มนี้ เขียนด้วยถ้อยคำและพลังงาน ที่จะช่วยเปิดหัวใจของเธอ ความรักเปี่ยมล้น ความเมตตา และการชี้ทางยังรอเธออยู่ ผู้เป็นแสงสว่าง ฉันไม่ได้อยู่ไกล ความรักและคลื่นพลังงานของฉัน เข้าถึงทุกคนที่ร้องขอ อย่างไรก็ตาม เธอต้องร้องขอก่อน ฉันจึงมอบให้เธอได้ เราไม่อาจช่วยคนที่ไม่ได้ร้องขอ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ สิ่งที่ฉันกำลังพูดถึง เป็นเพียงส่วนเล็กๆ ของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเธอ ฉันหวังว่าจะสามารถช่วยให้การเปลี่ยนแปลงในอีกหลายปีข้างหน้า เป็นเรื่องที่รื่นรมย์ เพราะทุกคนกำลังอยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ฉันสนับสนุนให้เธอเปิดใจรับฟัง เฉพาะแนวคิดและคำแนะนำที่ตรงกับส่วนลึกที่สุดในตัวเธอจริงๆ และปล่อยผ่านสิ่งที่ไม่ใช่ออกไป ฉันมาที่นี่ในฐานะผู้ช่วยและครูทางจิตวิญญาณ เพื่อช่วยเธอเปลี่ยนแปลงตนเองครั้งใหญ่ ฉันขอต้อนรับเธอสู่การมองสิ่งต่างๆ ด้วยความเบิกบาน ความรัก และสันติสุข ด้วยสายตาของตัวตนขั้นสูงของเธอ